เอาไปใช้ส่วนตัวนะครับ บางวันนี่คือเราเก็บนะครับ แล้วก็รวบรวมนะครับ แต่ละปีแต่ละปีก็จะได้หลายตังค์อยู่นะครับ ปีนี้เราเปิดทัวร์มาตั้งแต่เดือนธันวานะครับ ตอนนี้ได้มา ผมว่าน่าจะประมาณสัก สามแสนสาม สามแสนสี่แล้วครับ นะครับ ก็จะเก็บรวบรวมไว้จนปิดทัวร์นะครับ แล้วก็จะเอาสตางค์ส่วนนี้ไปทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับ แต่ว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอีกที ถ้าเกิดแฟนๆติดตามทาง Facebook ได้นะครับ อะไรอ่ะ เฮ้ย ยู เอฟ โอ จานบินจานบิน มันจะมาดูดเราไปไหมเนี่ย โบจัดการสิ เก็บตังค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวตังค์หาย คือตังค์ทำบุญเนี่ยจะฝากทีมงานก็ไม่ได้ครับ เมื่อกี้ผมบอกไปนะครับ ขาดอยู่ สี่พัน นะครับ แดนเซอร์พร้อมไหมจ๊ะ แดนเซอร์พร้อมไหมจ๊ะ ถ้าพร้อมแล้ว แม่ค้ากล้วยผมพร้อมแล้วนะครับ มาเมดเล่สามช่ามาเลยครับ ช่วยกันรอนะครับบางแสน ไฟพะวงลงเฝ้าสาวเจ้าบางปะกงพางวยงงลงเกอเธอหาโอเวรกรรมจำพรากจากไปไกลตาในอุราระทมตรมไม่ เจ้าทำเมินพี่มองโทเจ้ามองพี่เหมือนผ้าพันกันเปื้อนนานก็เรือนร้างไป ใหญ่มาตัดไมตรีน้องมีแฟนใหม่ ทิ้งชาวนาไร่ไปกับหนุ่มเศรษฐีน้องลืมเรือบท นั่งรถอารามงามด้วยศักดิ์ศรียามพี่ล่องเรือมาตามประสาบ้านเราหาคนงามถามข่าวโอ้วันนี้จัดกระโปรงมาเลย เห็นแล้วชีวิตแทบขาดร้อน โยกหน่อยโยกหน่อยน้ำขึ้นน้ำลง บางปะกงดูก๊อตน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงใจอานงก็คงเลอะเลือนกลอนปากน้ำเค็มไหลขึ้นก็จืดก็จางใจน้องนางรักนานเลยจางจากจรใจนารีสวยสดคงพดดังลำน้ำพี่คืนภายใจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่การดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจให้ยอดชู เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกลสุดกูได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่พี่ยังคอยพักอยู่อยู่ที่บางแสนอย่าลืมนะ บางปะกงน้ำคงขึ้นขึ้นลงลงแรงแรง แรงแรงหน่อย ท่าอะไรเนี่ย ช่วยกันร้องเลยนะ ใจนารีสวยสดคงคดดังลำน้ำพี่คืนพายจำคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่การดางามงอนวอนหลวงพ่อโสธรจงดลใจให้ยอดชู เจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้เรือไกลสุดกูได้ยินเพลงร้องน้องจงคืนสู่พี่ยังคอยพักอยู่อยู่ที่ บางแสน เดี๋ยวไปรับดอกไม้นะจ๊ะ ขอสายกล้วยแป๊บหนึ่งอ่ะสายสายกันหน่อยไหมคะกล้วย เย้ ชอบกระโปรงป้ามาก ช่วยกันร้องนะครับขี่เก๋งอย่าลืมเกวียน บางแสนชลบุรีช่วยกันร้องหน่อยนะจ๊ะ เห็นดาวเคียงเดือน เหมือนเตือนความจำ โอ้ใจพี่ช้ำน้ำตามันตกใน เพราะนางลืมคำไม่จำใส่ใจแม่นางฝันใฝ่เป็นดาราทิ้งรวงทองน้องลืมนาลืมคำที่สาบานโทษชายนวลปราง ทิ้งบางลืมควาย ถ้านางโชคร้ายลงไปในหมู่พระ พัดมัวลืมองค์ก็คงแหลกรานต้องโดนเขาบัน มานอนสมแม้เจอชายไม้ลวงชมอาตรมจนถึงตาจับพวงมาลัยขี่เก๋งอย่าลืมเกวียนบ้านนอกระวังนะจ๊ะบางกอกจะหลอกพานางเล่ขายในคลับในบาร์โลงชาแมงดามากมายล้วนแต่ปีกเงินปีกทองและปีกลายกว่าจะรู้ตัว ไม่พ้นให้ควายต้องเลียน้ำตาเลี้ยวมองดูควาย โถมันดำดำ เมื่อยามดื้อรั้นโถมันยังห่วงนะ น้องควรมองเงาสีเราเผากา มา จงคืนดอนนี้เมืองกรุงซักบางอ่อนวิงวอนเดวังดีวู้ เข้าเกียร์จับพวงมาลัย ขี่เก๋งอย่าลืมเกวียนบ้านนอกระวังนะจ๊ะบางกอกจะหลอกพานางเร่ขายในครับในป่าลงชาแมงดามากมายล้วนแต่ปีกเงินปีกทองและปีกลายกว่าจะรู้ตัว ไม่พ้นให้ควายต้องเลียกลาบเธอเลี้ยวมองดูควาย เพราะใครดังมัน เมื่อยามดื้อรั้นโทมันยังห่วงนะ น้องควรมองเงาสิเราเผ่ากาไม่ควรหนีป่า จงคืนดอนนี้เมืองกรุงซะบังอ่อนวิงวอนเอวังดีวู้ เอาละครับ แดนเซอร์ที่เหลือไปแต่งตัวนะครับส่วนที่ยังต้องเหลือยังคาเวทีอยู่นะครับ ไปกินน้ำกินท่าซับหน้าซับตา สวัสดีครับ วันนี้วันนี้เรียกยายก็ไม่ได้ เรียกป้าก็ไม่ได้สวัสดีครับคุณพี่ มาวันนี้ ปกติคุณพี่จะใส่คอกระเช้าผ้าถุงมา แต่ปีนี้คุณพี่จัดกระโปรงสั้น อ้าว เดี๋ยวนะครับคุณพี่คุณพี่สักครู่นะครับรับกุ้งก่อน กุ้งจากพี่นกพี่น้องโอ้ยตายล่าปากจักรพันธ์จริงๆเลย ขอบคุณครับพี่ แม่ บ่นอยากกินกุ้งก็มาน่ารักจริงๆฮะคุณยายครับ เอ๊ะยายชื่อคุณยายอะไรนะ ฮะ ฮะ พี่ลี หญิงลีเหรอจ๊ะ ขอขอเรียนเชิญหญิงลีบนเวทีได้ไหมครับ ขอเรียนเชิญครับ ไม่เคยเจอตัวจริงหญิงลีไม่คิดว่าตัวจริงหญิงลีจะเซ็กซี่ขนาดนี้ ขอบคุณครับ ครับ เชิญครับ เออประธานโทษครับหญิงลีใส่กางเกงขาสั้นไว้ข้างในป่ะครับ เป็นห่วงฮะ เพราะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยกลัวกระโปรงเปิดแล้วหญิงลีจะไม่รู้สึกตัว วัยปูนนี้เข้าไปแล้ว เรียนเชิญเดี๋ยวผมไปรับที่นะครับ สวัสดีนะจ๊ะ ดีใจจังเลยวันนี้ได้จับมือกับผู้หญิงล้านลา ดูสิครับ เอ่อท่าเมื่อกี้คือท่าอำลาตำแหน่งไม่ใช่ท่าสิ้นใจอะไรทั้งสิ้น ว่าไงนะฮะ
ตัวเองว่าแล้วสักงามแต่นะ
ขอยืมไม้หน่อย ผมไม่ได้เจอ เรียกไงดีวะเนี่ย
คุณยายก็ได้จ้ะ
ผมเรียกยายไม่เอามานุ่งกระโปรงสั้นขนาดนี้ นี่ซื้อที่ไหนถามจริง เผื่อไม่เผื่อแฟนคลับผมอยากใส่บ้าง ซื้อที่ไหนจ๊ะ
ชน
ซื้อเมืองชน อยากจะไปตีหัวไอ้คนขายให้จริงๆเลยนะ
ไหนนะ
ก็ว่าคราวหน้าก็ว่าใส่สักหน้าแข้งดีกว่านะ
ไม่สวย
อ๋อ ผู้หญิงสมัยนี้ต้องนุ่งสั้นๆใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ
วันนี้
งั้นจะเรียก
จะเรียกยังไงดีวันนี้
เชฟบะ
ต้องเรียกคุณพี่แล้ว คุณพี่
อย่างนี้ต้องเอามาสู้กับหมวยอะ
ฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับเอ่อคุณพี่ลีครับ วันนี้คุณพี่ลีมีใครมาส่งกลับบ้านไหมครับ ตอนเลิกแล้ว
มีพี่อ๋อนค่ะ
ฮะ เดี๋ยวประธานโทษออสไหนวะ
ออสออสจักรพันธ์
อ๋อครับ ออสเดี๋ยวผมมีงานต่อฮะ
ไปได้
คือผมจะต้องไปงานฌาปนกิจจะไปด้วยกันไหมครับ อีกงาน
พูดเล่นนะคะ
พี่ พี่ลีมาใครมาใครฮะ
มาคนเดียว
มาคนเดียวเหรอ แล้วไม่กลัวเหรอ เป็นสาวเป็นแทรก เวลาคอนเสิร์ตเลิกแล้วดึกดึกดื่นดื่นเดินกลับไปเนี่ย ไม่กลัวเหรอ
สู้สิ
โอ้ยยอม ผมว่าพี่ลีเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ เขาเลิกกันแล้วเขากลับบ้านทุกคนเหลือเวทีร้าง พี่ลียืนอยู่คนเดียวก็ไม่มีใครเข้ามา ไม่ใช่อะไรนะ คือเขาไม่ได้เกี่ยวกับความสวยนะ เขาเห็นสีกระโปรงแล้วมันแจ่มใจเหลือเกิน
อ่าต้องให้สีจับใจสิจ๊ะ
แกไม่ลดลาวาสอกจริงๆ
ต้องทันกันหน่อยสิจ๊ะ
บ้านบ้านอยู่ไกลไหมฮะ อยู่ที่เนี่ยอยู่ไกลไหม
ไม่ไกลจากบางแสนนะคะ
อยู่ อยู่อยู่ตรงไหน บ้านอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงปั๊มธิดา
อยู่ตรงอะไรนะ
ปั๊มธิดา
ปั๊มธิดา
โน่นอยู่ตลาดหนองมน
ตลาดตลาดหนองมน เออ นี่ดูแลแกบ้างนะ เป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วงฉันไปได้
ปีนี้ ปีนี้ ปีนี้พี่ลีอายุเท่าไหร่แล้ว
นิดเดียวค่ะ
ตอบให้มันตรงคำถามเลยดิ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
เจ็ดเจ็ด
ฮะ
ยุแค่เจ็ดเจ็ด
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ผมว่า ผมว่า ผมว่าน่าจะ น่าจะ มันน่าจะมากกว่านั้นนะ
ไม่มาก
มากสิ เพราะผมจับไปมันหยุ่มๆหมดแล้วเนี่ย
อ้าวคนเราเนื้อก็ต้องเหี่ยวมั้งสิจ๊ะ พี่ก๊อตยังเหี่ยวเลยเนี่ย
เป็นธรรมดา ผม พี่ลีเนี่ยเจ็ดสิบแล้วผมก็สี่สิบหกแล้วปีนี้ โหเราอายุห่างกันมากเลยนะ เสียดายน่าจะไล่ๆเลี่ยๆกันนะ
ไม่เป็นไร
คือไม่ไม่ไม่คือที่พูดนี่คือไม่อะไรคือคือจะได้ไปเป็นเพื่อนแม่ผม
โอ้ย
พี่ลีวันนี้ไหนๆแต่งตัวเต็มยศมาขนาดนี้แล้วแดนเซอร์ผมมาขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะจัดสักเพลงหนึ่ง พี่ลีช่วยออกลีลาได้ไหม
ลีลาไง
เต้นเป็นนางเอกตรงกลางเวทีเลย
โอ้ฉันเล่นไม่เป็น
เดี๋ยวให้แดนเซอร์ร้องอยากเต้นอะไรเต้นเลย จะแอโรบิกจะโยคะ โยครับยังไงก็ได้ได้ไหมครับ อยากเห็นพี่ลีเต้นไหมฮะ ถ้าอยากเสียงดังๆหนึ่งทีแล้ว music มาผมจะยืนให้กำลังใจอยู่ข้างหลังเอาไมค์มาให้ผมครับ ปรบมือต้อนรับเลยครับ
เฮ้ย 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 แวบเดียวแค่ดู
โอ้โห
ก็ทำให้รู้ว่าเธอมาโดนหัวใจ
ไอ้ยะ
อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบรับไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่บอกทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จะเธอมาขอเบอร์เธอว่าทางเลย อยากบอกจังเลยถึงตอนที่รีบโทรหา เอาหมวยสู้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจ
เอาสิ เอาสิเอาสิ
ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอ เพียงแค่แล เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย
อ่ะพี่ตั๊กสู้
ใจคงขาดผิว
ตักสู้หน่อยตักสู้หน่อย
หากเธอเดินเสียเพราะมีมือดีชอบไป
วัยเดียวกัน
รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนและดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
อ่ะสู้ตายสู้ตายหญิงลีสู้ตาย
ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก
เอากล้วยหลุด
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ แลกเบอร์โทรโอ้โอ้
เอาสู้ตายสู้ตาย
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่
ยกแขนหน่อยยกแขนหน่อยครับยกแขนหน่อยครับ
บอกว่า
เอาควงกล้วยควงกล้วย
กำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
เอาไม้เอาไม้ให้ร้องหน่อยเอาไม้ให้ร้องหน่อย
จำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
อ๋อกลัวไม้ครับกลัวไม้แต่ไม่กลัวกล้วย
ของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร โอ้โอ้